psi ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ โพลิแซดของแท้
กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ Satanswer ของเรานะคะ ยังอยู่กับการเกาะติดชีวิตช่างเรื่องราวดีๆ ค่ะของพี่พรชัยนะคะ จากร้านพรชัยเฟอร์นิเจอร์ เรารู้จักเขาคร่าวๆแล้วนะคะ กับแนวทางของการทำธุรกิจการเติบโตมาตอนนี้เป็นพรชัยเฟอร์นิเจอร์ที่ดูแลในเรื่องของเออจานดาวเทียมเข้ามาด้วยนะคะแล้วก็มีธุรกิจของการทำกระจกทำอลูมิเนียมตรงนี้เข้ามาด้วย
ครับ
ซึ่งมันก็จะเสริมๆกันนะคะ แต่ลูกค้าในมือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือเติบโตมาจากลูกค้าที่เราเป็นเซลล์ของการขายซิงเกอร์นะทุกวันนี้เราก็ยังเป็นตัวแทนอยู่ถูกไหมคะ
อ่าตอนนี้ก็ยังเป็นตัวแทนอยู่ครับ
อ่าแต่วันนี้ขออนุญาตโฟกัสไปที่เรื่องของธุรกิจจานดาวเทียม เราเข้ามาเต็มตัวแล้วแหละกับการเป็นตัวแทนติดตั้งมาตรฐานด้วย
ครับ
นะคะ มีหน้าร้านชัดเจนมีรถนะคะ แล้วก็ดูแลพี่น้องในพื้นที่ตรงนี้เกี่ยวกับธุรกิจจานดาวเทียมได้อย่างครอบคลุมนะคะ
ครับ
แต่นอกจากที่เราจะดูแลคุณลูกค้าผู้ใช้แล้ว เราดูแลคุณเพื่อนช่างด้วย เห็นบอกว่ามีลูกค้าคุณเพื่อนช่างมารับของที่ร้านเราเยอะเหมือนกัน
อ่าใช่ครับ
อ่าตรงนี้แล้วมันเติบโตมายังไง มันแบบว่าก่อร่างเป็นเป็นกลุ่มเป็นก้อนของเพื่อนช่างตรงนี้ยังไงบ้างอะคะ
คือตอนแรกที่เข้าวงการจานดาวเทียมใหม่ๆมีสัมมนาที่โคราช
อืม ค่ะ
อ่าแล้วก็ไป ทีนี้มีมีบ่อยๆแล้วก็ไปเรื่อยๆ
อืม
ทีนี้เราได้ความคิดจากอาจารย์สมพรอ่าความคิดหนึ่ง <coughs> ที่บอกว่าทำกันเป็นทีม
อืม
คือ คือไปเป็นกลุ่มเราก็ติดจานเยอะใช่ไหมแล้วก็มีคนรู้จักเพื่อนช่างเยอะ
อืม
แล้วก็ชักชวนเขาไปด้วย
ค่ะ
พอทำไปทำมา <coughs> เราก็ไปเป็นกลุ่มเป็นก้อน
ค่ะ
จากนั้นพอเราได้มาเป็นตัวแทนขายเออเราก็ดูแลเขาเหมือนกับที่ที่ที่ผ่านมาผ่านๆมา
โอ้โหเหมือนว่าไอการจุดประกายความคิดที่บอกว่าเราจะต้องทำงานกันเป็นทีม
ครับ อ่าใช่ครับ
กลายไปไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนดีกว่าการที่เราเนี่ยทำอยู่ตัวคนเดียวแล้วจะต้องไปแข่งขันกับคนอื่นๆ
อ่าใช่ครับ
อ๋อเราก็เลยเป็นการรวบรวมเอาเพื่อนช่างในพื้นที่ของเรามาเป็นกลุ่มเป็นทีมเราดีดีกว่าอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่าครับครับ
อ้าวแต่ทีนี้คนอื่นนี่มองว่าเขาก็อยากที่จะเติบโตในในแขนงของเขาในไลน์ของเขาอะค่ะ แล้วแล้วพี่พรชัยเองมีการไปพูดคุยไปเจรจาไหมยังไงบ้าง
เพื่อนช่างที่ติดจานดาวเทียมในเขต ของเราเนี่ยเราก็รู้จักกันหมด
ค่ะ อืม
ทีนี้เวลาพูดคุยกันตอนแรกๆมันก็พูดคุยกันง่าย
อ่าฮะ
พูดคุยกันง่ายแล้วทีนี้ เวลาเราจะชวนเขาไปไหนแล้วก็เขาก็ไปด้วยกัน
ค่ะ
ครับ
เอ้าเขาไม่มีแบบว่าเฮ้ยมันผมเนี่ยเป็นช่างในพื้นที่นี้มาดูแลพื้นที่นี้อะไรเงี้ยคุณทำธุรกิจของคุณคุณก็ทำไปสิผมก็ทำของผมไม่มีเหรอคะ
โอ้ตรงนั้นไม่มีครับ
อ๋อ
คือคือช่างเฉียดเฉียดนี่เขาจะพูดคุยกันง่าย
เหรอ
ครับ แรกๆเดิมทีเนี่ยจะมีติดอยู่ไม่กี่เจ้าหรอกครับติดจานดาวเทียมทีนี้
อ่า ค่ะ
พอพอคนเริ่มใช้เยอะใช่ไหมช่างก็เยอะขึ้นมาครับทีนี้เราก็รู้จักคนเยอะเราก็พูดคุยกับเขา
ค่ะ อ่า
อยู่เป็นประจำว่า
ค่ะ
ตรงนั้นติดอย่างนั้นตรงนี้ติดอย่างนี้ก็ก็เข้าใจกันดี
อ่า อื
คือคือไม่แย่งกันเท่าไหร่
ม ค่ะมันเหมือนลักษณะของการพูดคุยชักชวนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเอ้ยเธอมาเป็นทีมฉันมันไม่ใช่แค่นี้
ครับ อ่าไม่ ไม่ใช่ครับ
เออแต่มันเป็นเหมือนการแบบว่าแชร์ความรู้แชร์สิ่งที่ตัวเองมีเนี่ยให้เขาไป
ครับ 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 ครับ
แล้วเขาก็ความความรู้สึกในการที่จะมาเป็นทีมเขาเนี่ยก็คือมันจะเข้ามาโดยอัตโนมัติอย่างนี้เหรอคะถ้าสมมุติมีช่างเพิ่มมากขึ้นพี่พรชัยอาจจะไม่ได้ขายลูกค้ารายเนี้ยอย่างแบบว่าเป็นกอบเป็นกำหรือว่าอย่างเต็มเต็มกำไรอย่างที่เราเคยคิดเคยตั้งไว้อะค่ะตรงนี้เรามองยังไงล่ะ
ครับ อ่า ครับ คือลูกค้าน่ะมันมีเยอะ
ค่ะ
ช่างยังไงก็ไม่พอบริการหรอกครับ
อ๋อเราคิดอย่างนี้
เราก็เอาส่วนตรงที่เราเราบริการเขาอยู่นั่นแหละ
ค่ะ
ให้อยู่ก็พอครับคือช่างช่างเขตอื่นเขาก็บริการตามหมู่บ้านของเขานั่นแหละครับ
อืม ค่ะอย่างนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรามีช่างที่อยู่ในทีมของเรากี่คนแล้วคะ
ก็อยู่ยี่สิบสองคน
อ๋อโหยี่สิบกว่าคนนี่ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะ
ครับ แรกๆก็อยู่ที่สามสิบห้าคน
อ้าวหดหายไปไหนแล้วคะพี่พรชัยคะ
<laughs> ตอนนี้ก็คงเหลือแต่อยู่ที่จะเป็นช่างมาตรฐานเท่านั้นแหละครับที่ที่จะอยู่ได้ครับ
อ๋อโอเค อืมมันจะต้องเอาจริงเอาจังไงอย่างที่บอกอ่าถ้าใครไม่เอาจริงเอาจังก็จะหายไปจากธุรกิจนี้โดยปริยายอันนี้เราเข้าใจดีอยู่แล้ว
อ่าใช่ครับ ครับ ครับ
นะคะตอนนี้ยี่สิบกว่าคนเวลามีสัมมนาปั๊บเวลามีกิจกรรมปั๊บเราจะชวนเขาไปเป็นกลุ่มเป็นก้อน
อ่าใช่ครับ
โอ้โห
เราไปด้วยกัน
ค่ะ
ครับ
อย่างเงี้ยพื้นที่นี้เนี่ยก็จะไม่มีในเรื่องของการแข่งขันเรื่องของราคาหรือว่ารถเล่เลยสิคะ
อ่าตรงนี้ไม่มีครับ
ว้า
ครับ
วแต่ด้วยความที่เนี่ยแหละเรามีทีมแบบนี้นะคะในการที่จะเข้าไปบริการคุณลูกค้าคือสมมุติในวงของเขาในหมู่บ้านของเขาเขาจะดูแลในทั่วโดยทั่วถึงในมาตรฐานของเขาอยู่แล้วอ่ะในวงของช่างอีกคนนึงเขาก็จะดูแลอย่างทั่วถึงในมาตรฐานของเขานะคะเพราะฉะนั้นไอ้รถเล่ที่มันจะมาตีมาแบบเล่ในพื้นที่ก็คือจะไม่มี
ครับ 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 อ่าใช่ครับ ก็ไม่มีเลยครับ
อู้เราทำงานอย่างนี้ก็สบายใจเลยสิคะธุรกิจจานดาวเทียม
ตอนนี้ก็ถือว่าสบายใจครับ
อือหือค่ะ
ก็ไปได้ดี ครับ
แล้ววันนี้เป็นไงบ้างคะในช่วงนี้เองเนี่ยยอดขายเป็นยังไงบ้างแล้วก็ที่ติดตั้งไปแล้วหรือว่ายังไม่ติดตั้งมีเยอะไหม
ที่เขตพื้นที่นี้นะครับติดตั้งไปก็ประมาณสักเจ็ดสิบหรือแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นี่แหละครับเยอะอยู่ครับแต่ส่วนมากลูกค้าเดิมๆนั่นแหละที่จะติดเพิ่มอีกสองใบสามใบคือ
อืมเยอะอยู่เยอะอยู่ ค่ะ
ติดไว้ตามที่นาอะไรที่เขาไปสร้างใหม่อย่างเงี้ย
อ๋อ โอ้โห
ครับ
คือทุกที่อะถ้ามีหลังคาขึ้นนี่จะต้องมีจานดาวเทียมว่าอย่างนั้น
อ่าใช่ครับ อ่าใช่ครับครับ
เอ่ออ่ะก็ขยับขยายไปนะคะสำหรับคุณลูกค้าเองจานดาวเทียมก็สามารถที่จะไปตอบโจทย์นะคะในเรื่องของการดูทีวีแบบชัดล้านอยู่แล้ว
ครับ ครับ อ่าใช่ครับ
แต่ทีนี้อ่ะมาถามต่อสำหรับการที่เราทำธุรกิจมากับ psi นะคะ
ครับ
ตั้งแต่ที่เราเริ่มมาจนถึงณวันนี้เนี่ยกี่ปีแล้วคะพี่พรชัย
ประมาณแปดปีฮะ
โอ้แปดปีแล้วก็มีแน่นอนแหละว่าก็คือมีทีมช่างนะคะที่คอย
ครับ ครับ
support แล้วก็เราดูแลเขาเขาดูแลเรา
ครับ
นะคะซึ่งกันและกันอยู่นะคะถามจากความรู้สึกเลยนะคะตั้งแต่ที่เรารู้จาก psi มาเราได้อะไรจาก psi บ้าง
ได้อะไรจาก psi พีอะไรให้ชีวิตมากมาย ให้ความรู้มากมาย
อืม อืม
ถ้าเราไม่ไป ทำธุรกิจพีอะไรนี่จะไม่รู้หรอกว่าได้อะไรมาก คือที่ไปสัมมนาทุกครั้งนะ
ค่ะ
จะสอนแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเรื่องเกี่ยวกับการประกอบอาชีพ
อืม ค่ะ
แล้วก็ส่วนนั้นเรามาประกอบอาชีพกับเราครับ
อื ม
คือไม่ต้องไปเข้าโรงเรียนที่ไหนเลยครับ
ค่ะ
เรียนตรงนี้จบเลยชีวิตครับ
อา
สะดวกสบายเลยครับ
ใช่ไหม
พร้อมทุกอย่าง
คือมีคนคอยมาป้อนข้อมูลให้เราตลอด
ครับ อ่าใช่ครับ
อยู่ที่ว่าเราอ่ะจะเปิดรับมากแค่ไหน
ครับ
และพี่พรชัยเองเป็นคนที่เปิดรับในเรื่องของข้อมูลตรงนี้อยู่แล้ว
ครับ
นะคะ ก็สามารถที่จะเอามาประยุกต์ต่อยอดนะคะ เป็นแนวทางของตัวเอง แล้วก็พัฒนาธุรกิจของตัวเองให้เติบโต
ครับ
นะคะ แต่ตอนนี้เองเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ทำแค่จานดาวเทียมนะคะไม่ได้ทำแค่เฟอร์นิเจอร์
ครับ ครับ
ยังมีเรื่องของธุรกิจของอลูมิเนียมกระจกด้วยนะคะ
ครับ
สัดส่วนของธุรกิจที่เราทำตรงนี้เป็นไงบ้าง
จานดาวเทียมนี้เราก็มีทุกวัน
ค่ะ
กระจกอลูมิเนียมเราก็ทำไม่ทัน
โอ้โหทำไม่ทันกันเลยนะ
ครับ อ่าครับผม
อ่าแต่ที่บ้านเนี่ยก็คือนอกจากที่จะมีทีมงานนะคะทีมงานตอนนี้มีทั้งหมดกี่คนคะ
ครับ อ่าทีมงานตอนนี้มีอยู่สองทีม คืออ่าครับคือ
มีอยู่สองทีมทีมละ
ทีมละสองคน
สองคนอ่าสี่คน
อ่า ครับ
แล้วก็มีพี่นก
อ่าใช่ครับ
อ่าคนนี้ก็คือเป็นแฟนนะคะ เป็นคนที่ให้กำลังใจและคนเป็นลูกมือที่ดีมากๆเลย
ครับ
เห็นบอกว่าเขาเราเรียนรู้อะไร
ครับผม
เราทำอะไรเป็นเขาเป็นหมดเลย
ครับ
โอ้โห เป็นเหมือนแบบว่าคู่คิดด้วยคู่ชีวิตด้วย
ครับ
นะคะ ในการที่จะทำงานไปด้วยกัน
ครับ
สุดท้ายค่ะอยากให้ฝากแง่คิดสำหรับเพื่อนช่างคนอื่นๆแล้วกันในบางพื้นที่ที่อาจจะโอ้โหพบเจอปัญหา บางครั้งเนี่ยรู้สึกว่าโหโดดเดี่ยวทำธุรกิจจานคนเดียวเลย แล้วก็มีแบบว่าคู่แข่งรอบทิศรอบด้านกันไปหมดซึ่งแตกต่างจากพี่พรชัยเหลือเกิน
ครับ
อยากจะพูดหรืออยากจะฝากอะไรกับเขาคะ
คือเพื่อนช่างของเราทุกคนนะเราก็ดูแลกันเป็นประจำใช่ไหม
ค่ะ
คือสมมุติช่างที่มาซื้อจานกับเรานะเราจะไปเปิดบูธช่วยเขาตลอด
อืม
คือมีอยู่ที่สมมุติอยู่ที่แจ้งสนามนางอย่างเงี้ย แล้วก็จัดตารางให้เขาว่าวันนี้ไปเปิดบูธที่นั่นวันนี้ไปเปิดบูธที่นี่
อืม ค่ะ
ครับ เราจะไปเป็นประจำไปเรื่อยๆ
อื
ครับ
ม
ถ้าเราไม่ไปแล้วเราก็ไม่แข็งแรงขึ้น
ค่ะ
ครับ
เหมือนส่วนหนึ่งเป็นการซื้อใจเราด้วย
อ่าใช่ครับ
นะคะ เพราะในการที่เราจะทำธุรกิจของเราเองให้เติบโต
ครับ
ลูกทีมของเราจำเป็นที่จะต้องเติบโตประกอบกันนะคะ
อ่าใช่ครับ
มันจะได้แบบว่าแข็งแรงมากขึ้น
ครับ
นะคะ มุมมองนี้เองค่ะ คุณเพื่อนช่างคนอื่นๆนะคะ ที่อาจจะคิดว่าโอ้ตัวเองทำธุรกิจแบบโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ มีแต่คู่แข่งรอบด้านไปหมดนะคะ มีแต่ร้านที่มาถล่มราคาให้มันถูกลง ราคามาตรฐานที่ตั้งไว้ไม่ได้ใช้ประโยชน์ ต้องกลับมุมคิดใหม่นะคะ คุณจะมีวิธีการอย่างไรที่จะดึงเอาร้านค้าเหล่านั้นนะคะ หรือว่าตัวแทนเล็กๆเหล่านั้นมาเป็นทีมงานของคุณ อย่างเช่นที่พี่พรชัยเขาทำและก็ประสบความสำเร็จ ตอนนี้ทำธุรกิจจานดาวเทียมอย่างมีความสุข ไม่มีคู่แข่งเลยในพื้นที่แห่งนี้ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยสำหรับการถ่ายทอดมุมมองดีๆนะคะ และเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ย โดยเฉพาะคุณเพื่อนช่างจะเอาไปต่อยอดและปรับใช้กับธุรกิจของท่านค่ะ พี่พรชัยขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
Satanswer วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ไปพบกับช่วงของพบอิดพิชิตโชค เราทั้งสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีแฟนชาว Satanswer ทั่วประเทศนะฮะพบกับผมอีกแล้วนะครับ ทุกคืนวันอังคาร เวลาสองทุ่มนะฮะทาง Satanswer แห่งนี้นะฮะเรามาสนุกกันท้ายรายการฮะและหน้าที่ของผมนะครับก็คือตระเวนหาช่าง psi ที่มือเก๋าๆนะฮะถ้าได้ข่าวว่าที่ไหนเก๋าเราจะไปฮะเพราะว่าเรามาในธีมของเก๋าเกม และตอนนี้ฮะผมยืนอยู่ที่จังหวัด อะไรเนี่ย นครปฐม เฮ้ยนี่นครปฐมแล้วเหรอ อ้าว และตอนนี้ฮะผมยืนอยู่ที่พุทธมณฑลนะฮะจังหวัดนครปฐมนั่นก็แน่นอนว่าเราอยู่ในการดูแลของเขตพื้นที่พุทธมณฑลสายห้าส่วนวันนี้เขาจะพามาเก๋าที่ร้านไหนกับใครบ้างคงจะต้องไปถามเขาเองเพราะว่านั่งรอกันอยู่นี่แล้วฮะพี่กล้วยสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับพี่กล้วยครับวันนี้เรามาอยู่ที่ร้านไหนครับพี่
สวัสดีค่ะ ร้านวิชัยแอร์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งร้านในเครือข่ายของ
ใช่
เอส เอ็ม เอส
ค่ะ เป็นลูกค้าของเราเองค่ะ ค่ะ
คิดว่าเมื่อสอง week ที่แล้วเสมอกันอยู่ หนึ่งหนึ่ง คิดว่า week นี้อะไรจะเกิดขึ้นครับพี่
ก็น่าจะเป็นของพี่กัน
<laughs> คุณผู้ชมครับถ้าพูดอย่างนี้ต้องมีการดวลกันเกิดขึ้นแล้วล่ะครับและเรามาดูกันในเกมกรุสมบัติเวอร์ชั่นข้ามฟากในเก๋าเกม in Satanswer เดี๋ยวขอเวลาเซตเกมแป๊บเดียวเจอกันจ้ะ คุณผู้ชมครับและหลังจากที่เซตเกมแล้วก็ลองให้ซ้อมดูแล้วนะครับเมื่อกี้ทางวิชัยแอร์นะฮะถึงเป้าหมายก่อนนะฮะเก๋าเกมกว่านะฮะแต่นั่นคือการซ้อม และตอนนี้แหละฮะเอาจริงแล้วทั้งทั้งคู่พร้อมนะครับผมไหนๆก็มาไกลกันขนาดนี้แล้วจับมือกันหน่อยดีกว่าครับเพื่อมิตรภาพนะฮะแต่ถ้าเสียใจจริงๆนะครับผมเอาละฮะถ้าพร้อมแล้วนะฮะกุสมบัติเวอร์ชั่นข้ามฟากห้าเม็ดก่อนชนะยกเดียวจอดไปครับ คุณผู้ชมครับจับตาดูว่าเม็ดแรกจะมาจากใครฮะทักทายได้สวยงามมากเม็ดนี้ฮะและมีโอ้โหมีเกือบแล้วโอเลด้าทำงานแล้วครับสายห้ามาแล้วหนึ่งฮะคุณผู้ชมครับและตอนนี้ฮะช็อกโกแลตนุ่มมากฮะขอบอกเพราะว่าร้อนจริงๆฮะ และสายห้าของเรา ดีดโต๊ะเต็มๆเลยฮะคุณผู้ชมฮะ และสายห้าแถมไปหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้เท่ากันหนึ่งหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมครับและสายห้าตามมาแล้วสองฮะคุณผู้ชมครับนำไปแล้วนะฮะตอนนี้อ้าวแถม วิชัยวิชัยแอร์นั่งเฉยๆฮะนั่งเฉยๆอ้าวสายห้ามาสามแล้วครับคุณผู้ชมครับเรามาดูกันว่าถ้าเสมอสี่สี่นี่สนุกเลยนะฮะคุณผู้ชมครับและดูโอ้โหสายห้ามาสี่แล้วครับคุณผู้ชมครับสี่ต่อสองอีกเม็ดเดียวสายห้าอีกเม็ดเดียวตอนนี้วิชัยแอร์ได้แต่ทำลายคู่ต่อสู้ไปเรื่อยๆนะตอนนี้เรียบร้อยครับสายห้าครับโอ้โหซีรีส์นี้นะฮะไม่น่าเชื่อครับสายห้าครับตีตื้นมาย้ำแค้น เอส เอ็ม เอส ได้สำเร็จครับแม่ยังจะมีแมตช์แก้มือหรือเปล่านะแต่พูดถึงวิชัยแอร์สักนิดหนึ่งดีกว่าครับพี่วิชัยครับมีบริการอะไรบ้างฮะวิชัยแอร์ของเราครับผม
ครับผม ก็คือ หลังจากติดตั้งเสร็จสรรพแล้วถ้ามีปัญหาคือช่างวิชัยนี่จะไปอย่างรวดเร็วเลยครับ
นี
จะไม่ไม่
่ และถ้าสมมุติว่าอยากใช้บริการนะฮะแต่มาไม่ถูกหรือว่าอยากจะสอบถามว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างเบอร์โทรสักนิดนะพี่
ครับเบอร์โทรติดต่อช่างนะครับ
ครับ
ศูนย์ แปด เก้า เก้าแปด
ฮะ
เจ็ด สี่ ศูนย์ สาม หก นะครับ
นะครับคุณผู้ชมครับก็ถ้าเก๋าๆแบบนี้นะฮะเตรียมตัวเจอกับผมได้นะฮะทั่วประเทศนะฮะและวันนี้ครับพวกเราทุกคนก็คงจะต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเทปหน้านะฮะผมจะไปเก๋าที่ไหนจังหวัดอะไรและใครจะเก๋ากว่ากันตามลุ้นกันเองวันนี้พวกเราทุกคน เอส เอ็ม เอส พุทธมณฑลสายสี่และวิชัยแอร์แอนด์
เซอร์วิสครับ
เซอร์วิสลาไปก่อนสวัสดีครับ โอ้เอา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 ไว้กินแก้เครียด
ได้อะไรจาก พี เอส ไอ พี อะไรให้ชีวิตมากมาย ให้ความรู้มากมาย ถ้าเราไม่ไป ทำธุรกิจ พี เอส ไอ นี่จะไม่รู้หรอกว่าได้อะไรมาก คือ ที่ไปสัมมนาทุกครั้งนะ
ค่ะ
จะสอนแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเรื่องเกี่ยวกับการประกอบอาชีพ
อืม ค่ะ
แล้วก็ส่วนนั้นเรามาประกอบอาชีพกับเราครับ คือไม่ต้องไปเข้าโรงเรียนที่ไหนเลยครับ
ค่ะ
เรียนตรงนี้จบเลยชีวิต